สวัสดีเจ้า วันนี้อันจะพาทุกคนกินเมนูบะเก่านะเจ้า <laughs> ของกินเล่นวัยเยาว์นะเจ้า อันนี้คือฝักกล้วยไม้นะเจ้า เป็นกล้วยไม้ป่าเนาะ มันอยู่ในป่าแหละ อันเอามาปลูกบ้านนะเจ้า อันนี้ก็ติดแล้วนะเจ้า จะเพาะพันธุ์ขยายพันธุ์นี่แหละ อันนี้ก็เด็ดมาสามฝักนะเจ้า เอามาแบบส่งต่อเฉยๆนะเจ้า ส่งต่อวิถีไทบ้านสมัยก่อนมันกินอะหยังพ่องนี่บ่ได้นะ อันเด็ดมาสามแก่น
ข้างในเป็นสีม่วงๆ
ก็เอามาตัดหัวมันจะเป็นยางสักน้อยนึงนะเจ้า ก็มาเคลียร์พื้นที่ในฝักนะเจ้า ในฝักบางฝักก็จะมีรากนะเจ้า รากของกล้วยไม้อยู่ข้างในนะเจ้า อันบ่แน่ใจว่าเฮาปาดหัวแล้วไปปลูกมันจะเป็นก่อนะ เออ อันบ่ได้ศึกษาโดยตรงทางนี้เนาะแต่จะฮู้ว่าวิธีกินก็คือเอาข้าวเหนียวยัดแล้วเฮาก็เอาไปย่างไฟนะคะ
มันมีรากข้างใน มันจะมีรากข้างใน
เนี่ยค่ะ มันคือรากไม้เลยนะ คือรากของกล้วยไม้นี่แหละ เออ อ่า นี่ก็มาล้างน้ำสักสองสามน้ำเขย่าเขย่านะเจ้า ในฝักก็จะมีลักษณะข้างในเป็นสีม่วงนะเจ้า นิยมเอาข้าวเหนียวไปยัดแล้วไปย่างไฟแล้วก็มันจะได้กลิ่นหอมของกล้วยไม้นะเจ้า กลิ่นกล้วยไม้แหละ เออ แล้วก็ อ่า ข้าวเหนียวก็จะเป็นสีม่วงๆนะเจ้า อันนี้ใจ๊เป็นข้าวเหนียวตี้นึ่งสุกเรียบร้อยนะเจ้า ถ้าเฮาใส่ข้าวเหนียวตี้แบบแช่บ่ดายเนี่ย มันจะบ่สุกนะเจ้า กว่าข้าวเหนียวจะสุกนะ กล้วยไม้ก็ไหม้นะเจ้า <laughs> อ่า มันแตกต่างจากกระบอกข้าวหลามนะเจ้า กระบอกข้าวหลามมันจะมีความหนาเนาะ อันนี้ฝักกล้วยไม้มันฝักน้อยเดียวนะเจ้า เดี๋ยวมันจะไหม้เอา อันนี้ก็ยัดข้าวเหนียวเสร็จเรียบร้อยไปย่างเตาถ่านกันเลยนะเจ้า อ่า มีอยู่สามฝักแค่นี้แหละเจ้า <laughs> จะเด็ดมันมาหมดเลยเอ็นดูนะเจ้า เพราะว่ากำลังเพาะพันธุ์ขยายพันธุ์อยู่ อ่า อันนี้อันเอามาส่งต่อวิถีแนวอยู่แนวกินไทบ้านสมัยเก่านะ อันกินตั้งแต่น้อยแหละเจ้า แต่บ้านอันเป็นบ้านแพะบ้านป่าเนาะ สะปะของกินนะที่อยู่ในป่านี่กินได้ แต่คนบ่ค่อยนิยมนะเจ้า แล้วก็กล้วยไม้ก็เริ่มหายากโตยนะเจ้า อ่า นี่ก็สุกเรียบร้อยวิธีกินนะเจ้า หันไหมคะ นุกนิกนุกนิกนุกนิกนะ กลิ้งไปกลิ้งมาให้แบบ อ่า สีม่วงๆเนี่ยติดข้าวเหนียวนะ มันมีความหอมนะ หอมเหมือนข้าวใหม่นะเจ้า หอมแบบกลิ่นกล้วยไม้น่ะ เออ อันบอกบ่ถูกมันกลิ่นอะหยังนี่นะ มันก็กลิ่นหอมนะ กลิ่นหอมเฉพาะนะเจ้า ข้างในก็เป็นสีม่วงๆนะจ๊ะ
สีมันจะม่วงๆ เจีย แอนแอนแอน แอนแอนแอน ควันออกกุ่นๆ เลยนะ หอมขนาดเลยอะ อันนี้นุกนิกนุกนิก เนี่ย ก็กินก่อน <laughs>